และก่อนที่จะไปเริ่ม vlog ของผม ผมก็ได้ถ่าย footage มาพอสมควร แต่ระหว่างที่ผมเช็ค footage นั้น ผมก็ต้องตกใจ โฟกัสไม่เข้าใบหน้าของผมเลย เกือบแทบจะทุก footage คิดว่าจะถ่ายแก้ยังไง หรือว่าต้องไปถ่ายใหม่ แต่ตัวผมคิดว่าคงไม่ไหวครับ เพราะอะไรใน vlog ของผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของผมนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะเที่ยวกันแบบ low carbon 1 วันนะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันที่ขุนช่างเคี่ยนนะครับผม ที่ที่ว่าเป็นแหล่งของดงพญาเสือโคร่งหรือ ซากุระเมืองไทย อีกทั้งกาแฟของขุนช่างเคี่ยนที่ว่าสายกาแฟต้องลอง ทั้งหมดนี้เราจะเดินทางไปคนเดียว ด้วย จักรยาน และกล้องอีกหนึ่งตัว
เอาละครับตอนนี้ก็ ยังออกมาไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ก็ แล้วก็เจอกับฝนนะครับผม <laughs> เริ่มต้นมาก็เจอเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่บริเวณแถวๆสนามกีฬา 700 ปีนะครับเส้นสุประชุมกับ 700 ปีนะครับผม ซึ่งเรานะครับจะเดินทางไปเรื่อยๆจนถึงห้วยตึงเท่านะครับผมแล้วก็ เราก็จะใช้เส้นทางนี้ขึ้นไปบนขุนช่างเคี่ยนกันนะฮะ ซึ่งระยะทางที่เราใช้นะครับก็ ประมาณ 20 กิโลได้นั่นแหละครับ ส่วนไปกลับก็ 40 กิโล ไม่ได้ปั่นจักรยานนานทุกคน <laughs> เหนื่อย คือแบบว่าอยากปั่นจักรยานนะผมก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวอะไรประมาณนี้ฮะ จะพาทุกคนนะครับไปชม นกชมไม้นะฮะ บนทางขึ้นขุนช่างเคี่ยนนะครับผมซึ่งทางข้างบนจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขึ้นไปเหมือนกันลองขึ้นไปครับผม โดยทำ challenge นะคือ จักรยาน1คันกับกล้องที่ยืมมาอีก1ตัวนะฮะ <laughs> ดูว่า เราจะไป ถึงกันไหม <laughs> น่าจะถึงแล้วทุกคน
ในการเดินทางครั้งนี้ เลือกที่จะปั่นจักรยานเพราะว่าตัวของเราเอง ชอบการใช้ชีวิตแบบ slow life ชอบการเสพบรรยากาศระหว่างทางที่เราเจอ อีกอย่างการปั่นจักรยานก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว อีกทั้งก็เป็นการช่วยการลดพลังงานการเผาไหม้ และช่วยลดก๊าซคาร์บอนในอากาศที่ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะเรือนกระจก
แล้วก็ตอนนี้เราก็ มาถึง บริเวณเขาเรียกว่า ห้วยตึงเท่านะครับผมแถวห้วยตึงเท่าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผมมันก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับของเชียงใหม่นะครับก็มี จุดให้ถ่ายรูปหลายจุดเลยแหละครับผม ในบริเวณห้วยตึงเท่านี้นะครับก็ มีร้านอาหารนะครับอีก มากมายนะครับเยอะแยะเลยครับซึ่งวิวก็ โอเคนะผมว่าแต่ทางต่อไปเนี่ยจะเป็นทางที่เขาเรียกว่า ขึ้นดอยทุกคนขึ้นเขา ก็จะแบบ น่าจะเหนื่อยกว่าทางเรียบนะ ผมว่าทุกคนเราไปกันต่อดีกว่าครับผม ลุยขุนช่างเคี่ยนครับผม
การเดินทางคนเดียวมันก็ดี บางครั้งมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้คุยกับตัวเองมากขึ้น ในบางครั้งการใช้ชีวิตแบบปกติมันก็อาจจะวุ่นวาย จนทำให้เราไม่มีเวลาได้พูดกับตัวเอง นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเดินทางครั้งนี้
กำลังถึงทางขึ้นก็เหนื่อยแล้วครับผมตอนนี้ ก็คือ ปั่นขึ้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกครับมันก็เลยทางมันก็ลื่นอันนี้คือทางที่เราจะขึ้นไปนะฮะเอาละครับทุกคนเราจะเริ่มกันแล้วครับผมเราจะค่อยๆปั่นขึ้นไปกันนะฮะ ทางมันโหดมากทุกคน แล้วยิ่งถ้าเปียกๆนะ คือมันลื่นมากทุกคนทางอะ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางนะฮะ อันนี้นะทางที่เราจะไปต่อนะครับ ส่วนทางที่เรามาก็คือทางนู้นละสุดยอดมากครับทุกคน คือบอกเลยว่า ทางแบบ ออฟโรดแบบโหดๆเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 6 กิโลกว่าๆนะฮะ เราก็จะถึง ขุนช่างเคี่ยนแล้วนะฮะ ทางขึ้นโหดเกินทุกคน ทริปนี้น่าจะเป็น ทริปที่ โอ๊ยโอ๊ย เป็นทริปที่เลอะที่สุดแล้วทุกคน คือ มันโอ้โห คือทางมันเปียกแล้ว รถจักรยานเราไม่มีบังโคลนอ่ะทุกคน มันก็เลยอ๋อ น่าจะเลอะอ่ะ ยังไม่ต้องถามถึงอ่ะ เดี๋ยวผมสลับกล้องมาให้ดูข้างหน้าก็แล้วกัน โอ้โห ทุกคนดูทางดิ เป็นโคลนนะ แล้วดูล้อรถ ไม่มีบังโคลนด้วยนะทุกคน เมื่อกี้มีพี่ที่วิ่งเทรลเขา ใจดีมากครับ เอาขนมมาให้เรานะครับ เพราะว่า เป็นคาร์โบไฮเดรตไว้เพิ่มพลังงานนะครับ ในการออกกำลังกาย ก็ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยครับ ตอนนี้เราก็ปั่นชิล ผมถามว่า มันอีกประมาณกี่กิโลนะครับ พี่เขาบอกว่า มันจะเป็นทางลาดอีกประมาณ2กิโลให้ปั่นได้ ชิวๆ แต่จะดูว่า ข้างหน้าจะชิวอีกไหมนะฮะ
ในการออกมาครั้งนี้ บางครั้งมันทำให้เราได้เจอกับผู้คนไม่มากก็น้อย การพบปะกับคนแปลกหน้า การพูดคุยกับคนที่เราไม่รู้จัก อาจจะทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้น มิตรภาพใหม่ และน้ำใจเพื่อนระหว่างทาง ทำให้ผมรู้ว่าคนแปลกหน้าไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คิด
ตอนนี้เราก็มาถึงนี่ทุกคน เราอยู่บริเวณหมอกแล้วนะ ตอนนี้ บรรยากาศดีมากนะทุกคน ถึงผมจะเหนื่อยผมก็โอเคกับมันนะ เพราะว่า อากาศมันเย็นนะทุกคน แล้วได้เจอบรรยากาศแบบนี้หลังฝนตกนี่คือ มันสุดยอดแล้วอะ <laughs>
เท้าเละมากทุกคน ระหว่างทางที่กำลังคิดว่าพอเราขึ้นไปเราจะเจอกับอะไรบ้าง ในหัวผมก็คิดได้ขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าการชมดงพญาเสือโคร่ง ซึ่งในช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่าจะได้เห็นดงพญาเสือโคร่งเฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้น ในช่วงเดือนมกราคม แต่ตอนนี้ เดือนพฤษภาคมเราก็เลยอด
ทุกคนตอนนี้เราก็มาหยุดพักกันก่อนนะฮะ อยู่ตรงกลางเขาเลย <laughs> จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงนะฮะ ตอนนี้ อันนี้คือ ขนมของพี่ที่วิ่งเทรลเขาเอาให้มานะครับผม เป็นขนมห่อใบตองแบบนี้นะฮะ เขาบอกว่า มันเพิ่มคาร์โบไฮเดรตได้ดีมากนะครับ ใช้สำหรับ เวลาเหนื่อยๆก็สามารถกินเพิ่มพลังงานได้ เดี๋ยวผมลองชิมก่อน อร่อยทุกคน เดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว เราไปกันต่อ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงมากแล้ว ขาเริ่มอ่อนล้าแล้วทุกคน แต่เราต้องไป
มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะมีความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง บางครั้งมันอาจจะทำให้เราท้อบ้างก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดหมายปลายทางของเรา เมื่อเราถึงปลายทาง เราจะลืมความเหนื่อยล้าไปเลย และความภูมิใจจะเข้ามาแทน
ตอนนี้ทุกคนเราก็ขึ้นมาจนใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว อากาศข้างบนเย็นมากทุกคน อุ้ยขนลุกเลยอะหนาว คือแบบบรรยากาศอย่างดีอะทุกคน ด้านบนข้างบนนั้นจะเป็นหมอกหมดเลยนะทุกคน สุดยอด ไปครับ ผมว่าน่าจะใกล้ถึงเต็มทีละ ใกล้ถึงฝันแล้ว <laughs> โอ้ทุกคนสุดท้ายเราก็มาถึงขุนช่างเคี่ยนแล้วครับผม และแล้วเราก็ถึงกันแล้วครับที่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันข้างในหมู่บ้านดีกว่าครับผม เฮ้ยเราพักผ่อนไปด้วยครับผม ทางที่ดีคือทางอะไรครับ ทางลาดยางนี่แหละทุกคน เรามาถึงกันแล้วครับผม ตอนนี้เราก็มาปั่นจักรยานแถวๆในหมู่บ้านนะครับผม ก็ เมืองแห่งสายหมอกครับทุกคน <laughs> คือทั้งหมดคือเป็นหมอกหมดเลยทุกคน ประมาณเที่ยงแล้วนะทุกคน ก็ยังมีหมอก มันคือก้อนเมฆอะทุกคน พอดีว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจอย่างหนึ่งคืออยากมากินกาแฟขุนช่างเคี่ยนนะฮะ พอดีว่าวันนี้ปิด เฮ้ยเหนื่อยแทบตาย ไม่ได้กินเลย เดี๋ยวไปหาที่อื่นกินก็ได้ครับ ผมคิดว่าวันธรรมดานั้น ผมว่าน่าจะปิดกันหมดนะ ผมคิดว่านะ ร้านไหนร้านไหนๆก็ปิดกันหมดเลย
ในช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตอาจจะมีไม่มากนักที่ร้านค้าในหมู่บ้านจะเปิดให้บริการในช่วงนี้
เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม ซึ่ง วันนี้ที่ร้านปิดผมลองถามเขาแล้วเขาบอกว่า ช่วงนี้มันเป็นฤดู เก็บลิ้นจี่ครับผม ไม่ค่อยจะมีคนเปิดร้านหรือว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราได้นะครับผม
ตอนนี้ก็ได้มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ซึ่งอาจจะดูธรรมดาไปหน่อย แต่ผมรู้สึกถึงความดั้งเดิม ความเป็นท้องถิ่น และราคาที่น่ารักจนผมต้องตกใจ
ของผมกี่บาทครับ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
40 บาทจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว40 บาท นี่นะฮะ แถวนี้มันมีจุดชมวิวไหนบ้างครับ
จุดชมวิวนู่นต้องไปที่วัดกับที่โรงเรียน
อ๋อ โรงเรียนตรงนู้นนะฮะ
เจาะโรงเรียนเขาจะปิดทางชมวิวแต่ว่าไปที่วัดก็ได้
ครับ โอเค
แต่เราจะตำส้มไหม
ขอบคุณครับ
นั่นเรากิน
ตอนนี้เราก็มาตามวัดที่ เจ้าของ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกนะฮะผม เดี๋ยวตอนนี้เราลงไปดูตรงจุดชมวิวกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โอ้โห ทุกคน วิวดีมากครับ <laughs> เห็นตัวเมืองเชียงใหม่นะ ขออนุญาต จอด รถถีบไม่ใช่ รถจักรยาน รถถีบนั่นก็คือภาษาเหนือ ที่แปลว่าจักรยานนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดชมวิวกันดีกว่านะครับผม นี่ครับผม อันนี้คือตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผม
ในสถานที่ใหม่ๆ เราก็อาจจะเจอสิ่งใหม่ๆ และวิวแปลกๆ ที่มันทำให้ผมรู้สึกอินไปกับบรรยากาศ ผมยังคิดว่าถ้าโลกของเราไม่ได้เกิดสภาวะ โลกร้อน มันจะน่าเที่ยว และบรรยากาศมันจะดีขนาดไหน บรรยากาศในหมู่บ้านทำให้ผมย้อนไปยังสมัยเด็ก ตอนผมเด็กๆ ผมมักรวมชาวแก๊งสุดซนเพื่อออกมาเล่น เมื่อผมเห็นเด็กในหมู่บ้าน เล่นกอดเสา มันทำให้ผมคิดถึงในช่วงเวลานั้นอีกครั้ง
ตอนนี้เราก็มากันที่จุดชมวิวของหมู่บ้านนะครับผม บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ ก็ อยู่สูงจากน้ำทะเลมาประมาณ 1,400 เมตรนะครับผม ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ผมปั่นมานี่ก็สูงอยู่นะ <laughs> ถ้างั้นมันคงไม่มีหมอกขนาดนี้หรอกทุกคนใช่ไหม แต่ตอนนี้เริ่ม ก้อนเมฆเริ่มหายไปแล้วทุกคน หมอกเริ่มหายไปละ อากาศเริ่มร้อนขึ้น โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับจุดชมวิวตัวนี้ก่อนนะครับ ขอให้เป็นที่ระทึกก็แล้วกันนะ
ขุนช่างเคี่ยนเป็นอีกหมู่บ้านที่น่าจดจำ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีความน่าสนใจอยู่พอตัว ทั้งศูนย์วิจัยพืชฤดูหนาว เมล็ดกาแฟ และวิวที่สวยงาม จากการเดินทางครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าการเดินทางคนเดียวกับรถจักรยานคู่ใจจะทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง การออกกำลังกายเพื่อมายังจุดจุดหนึ่ง มันมีทั้งสถานที่ การเดินทาง ผู้คน และบรรยากาศรวมเข้าด้วยกัน ออกมาเป็นประสบการณ์ชีวิตในอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะจดจำมันตลอดไปการเดินทางคนเดียวแบบ low carbon ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่คุณลองและคุณอาจจะติดใจ